ผัดข้าวอย่างนั้นเลี้ยงคนทั้งวัด
ผัด10 กิโลข้าวผัดปลาทูจานยักษ์
อันนี้ถือว่าเป็นการฝึกซ้อมด้วย
ใช่ฝึกซ้อมทั้งโป้งปั้นแล้วก็แม่นัดเลยนะเริ่ม
ได้
อร่อย แต่มันแห้งข้าวเสีย
ใช่แห้งมาก สวัสดีครับช่อง TheFadd นะครับวันนี้เราก็จะมาทำข้าวผัดปลาทูกันนะครับโป้งแนะนำวัตถุดิบให้หน่อย
สวัสดีครับช่อง TheFadd นะครับ วัตถุดิบหลักๆของเราเลยนะข้าวผัดนะก็นี่ข้าวนะฮะอันนี้คือ1หม้อ5กิโลได้แล้วก็ในกะละมังอีก4กิโล
รวมกันเป็น9กิโล
แต่ที่จริงน้ำหนักข้าวมันน่าจะหายไปหน่อยนึงแล้วนะเพราะว่าเราตั้งทิ้งไว้ใช่ไหมเพราะเราจะใช้ข้าวเย็นน่ะมันก็จะมีพวกไอ้น้ำพวกอะไรระเหยออกไปน่าจะเบาขึ้น
กินเป็นข้าวเย็นใช่ไหม
ใช่เอ้ยก็
ใช้ข้าวเย็นไปผัดมันจะได้ผัดง่ายขึ้น
รอใส่หิวเลยกินเป็นข้าวเย็นนี่เพิ่งเที่ยงแล้วก็นี่ปลาทูมึงว่าพอไหม
พอนี่ปลาทู18ตัว
แต่แกะเนื้อออกมาเหลือประมาณไม่ถึงโล
เรียกว่าป้ายิ้มเลยเดินไปถึงปลาทูทั้งหมดที่มี
นี่
กระเทียมสับเตรียมไว้ใส่ตอนผัดนะครับหอมแนะนำไปยัง
ยัง
อ๋อนี่หอมใหญ่
หอมเสียน้ำตากันเลยทีเดียวเมื่อเช้า
ใช่ครับ ต่อไปก็นี่นะครับใบมะกรูดซอยอันเนี้ยเอาไว้โรยกับมีถ้าแบบไม่ซอยจะใส่ลงไปผัดด้วยเพื่อความน่ากินนะครับ
เฮ้ยมันจะมีกลิ่นหอมด้วยไม่ได้เพื่อความน่ากินอย่างเดียว
เพื่อความหอมอันนี้คือโรยเพื่อความน่ากินแต่ไอ่ใบนั่นน่ะคือโรยเพื่อความหอม
ใช สมุนไพรไทยแล้วก็ไปก็ไหว้ดิพนมมือ
มะเขือเทศใช่ไหมมุกอะไรเนี่ย
มุกโบราณมาก มะเขือเทศนะฮะอันนี้ตอนแรกว่าจะใส่ไปผัดตอนนี้ใส่ดีไหม
ไม่ใส่แล้วเอาไว้กินแก้มดีกว่าหั่นมาทำไมไม่รู้
ตอนแรกอะกลัวว่าปลาทูมันจะไม่พอไงก็เลยเหมือนจะเพิ่มผักลงไปแต่คิดไปคิดมาเอาไว้กินแก้มก็ได้
แล้วก็นี่นะครับคะน้านะครับอันนี้มึงเอาไปเก็บเลย <laughs> ตอนแรกจะเตรียมมาใส่ลงไปหั่นเอ้ยเนี่ยขนมจากไหนซ่อนก่อนครับ
ทันอยู่ทันอยู่
ทันอยู่อันนี้คะน้าตอนแรกว่าจะเตรียมหั่นลงไปผัดกินด้วย
แบบออกแนวใส่แบบตอนแรกมันจะเป็นแนวเหมือนข้าวผัดโบราณนะใช่ไหมที่จะใส่คะน้าหอมใหญ่มะเขือเทศ
ใช่แต่ว่าตอนหลังอ่ะเราไม่ใส่ดีกว่าทำเป็นแบบข้าวผัดแห้งๆแบบ feel ข้าวผัดปูอะไรอย่างนี้ดีกว่านะก็เลยคะน้าเอาไปเก็บขี้เกียจหั่นแล้วด้วยไม่ใช่อะไรหรอกดูวัตถุดิบทีนึงแล้วก็นี่นะครับไข่เอ้ยไม่ใช่อันนี้มาถ่ายรูปเล่นนี่ไข่
เอ้ยนี่ใครอันนี้ของปั้นถือไว้อันนี้ของโป้ง
อ๋อไข่เล็กไข่ใหญ่
ใช่อันนี้น่าจะเบอร์0อันนี้น่าจะเบอร์10ได้มั้ง
ใช่ใช่แต่ไข่เล็กแต่ยาวมาก <laughs> โอเคหมดแล้วนะครับที่เหลือเราก็ไปผัดกันเดี๋ยวตอนผัดอ่ะเราจะผัดแค่จานเล็กๆไว้โชว์ก่อนอันนั้นคือให้ทดกินโอเคครับงั้นเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการผัดกันครับครับมาถึงวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราก็จะใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับตั้งกระทะไฟแรงไว้เลยนะครับ
ยกหน้าที่ให้ปั้นเลยแล้วนะไอ้ขั้นตอนผัดเนี่ย ไป
อุ้ยประมาณนี้ ต่อไปนะครับเราก็จะใส่กระเทียมลงไปนะครับประมาณนี้ไม่ต้องเยอะมากเพราะอันนี้เป็นจานเล็กนะครับ ใส่หัวหอมลงไปเจียวด้วยเลยนะครับ พอเริ่มเหลืองหอมแล้วนะครับเราจะใส่ปลาทูลงไปนะครับนี่ปลาทูของทศเยอะหน่อยก็ได้ไป พยายามอย่าไปบี้เนื้อปลาทูนะครับ ต่อไปนะครับข้าวนะครับ นี่ครับต่อไปเราจะใส่แม็กกี้นะครับ อย่างละหน่อยนะครับผมเชื่อในรสมือ ต่อไปนะครับน้ำปลานะครับ ตามด้วยนี่นะครับใบมะกรูดซอยนะครับใส่เยอะๆจะได้หอมๆไป
แค่นี้ก็หอมแล้วป่ะเนี่ย
เดี๋ยวผมจะร่อนกระทะโชว์
เดี๋ยว
นี่ครับ
ไป โอ้เทคนิคมันอยู่ที่
ข้อมือ
การกระตุกข้อมือใช่ไหม
ใช่อุ้ย
คือเราไม่ต้องใช้แรงเยอะเขย่าเขย่านิดเดียวพอให้มันโชว์สเต็ปข้อมือดิปึ๊บ
นี่มันสะบัดแค่นี้นะครับ
ปึ๊บ ปึ๊บ
มันต้องเอียงไปหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวมันจะชนกำแพงไงพ่อ
ถ้าชนกำแพงแสดงว่าสะบัดแรงไป
ใช่โอเคขั้นตอนสุดท้ายนะครับโรยพริกไทยดำลงไปนะครับนี่ของเราก็จะคั่วเองเลย ต้องเร่งหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวทุกอย่างจะไหม้ นี่นะครับทีนี้เราก็จะจัดจานให้ทนนะครับ ชืบฟืบ ครับก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวที่เหลือผมจะผัดไปเรื่อยๆให้เป็นจานยักษ์ของเรานะครับใช้วัตถุดิบให้หมดอันนี้เดี๋ยวให้น้องทศชิมแล้วก็วิจารณ์ดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงครับ ไป
มาแล้วครับก็ระหว่างรอปั้นไปผัดข้าวผัดปลาทูนะครับเดี๋ยววันนี้ทศจะมาชิมให้ดูก่อนหลายคนอาจจะสงสัยนะว่าที่ปั้นกับโป้งทำมาเนี่ยรสชาติจะดีหรือเปล่าคำแรกเลยอุ้ย อันนี้อ๋อใบผักชีใช่ปะ
ใบมะกรูดซอย
เอาละเอาละคำแรกเลยนะนี่นะนี่ดูปลาทูเน้นๆนี่ครับ คือรสชาติอ่ะดีมากที่สำคัญคือไม่มันเกินด้วยอันนี้รู้ไหมว่าเรียกว่าปลาอะไรพี่
ปลาอะไร
ปลาสองตัว
ปลาอะไรมีสองตัว
ปลาฝาแฝด
ปลาทู
แค่นี่เดี๋ยวเราจะลองบีบมะนาวนะครับ
แซ่บไหม
เป็นไง
อร่อย
เป็นไงผัดถึงไหนละ
น่าจะได้ประมาณ 60% แล้ว
ผัดเยอะเหรอ
ใช่ทศ
<laughs> มันไม่ใช่ข้าวผัดแบบข้าวผัดไข่เหมือนที่เราผัดกันปกตินะครับอันนี้คือเป็นข้าวผัดแบบ feel แบบข้าวผัดปูครับข้าวผัดปูแบบแห้งๆอร่อยอร่อยหน่อยเม็ดต่อเม็ดนะครับแล้วก็เนี่ยครับมีพวกเครื่องผักอะเอาไว้กินแยกเอาไว้จิ้มแยกอะไรเงี้ยครับโรยด้วยใบมะกรูดข้างบนนะครับผมมันก็เลยจะเป็นแบบรสชาติแบบนัวๆเหมือนข้าวผัดปูครับแต่ว่าเราใช้เป็นปลาทูนี่ใหญ่ๆเลย อร่อยมากก็หมดนะครับเดี๋ยวที่เหลือก็ค่อยนั่งกินไปต่อไปเราก็ไปรอดูจานใหญ่ของโป้งปั้นกันเลยครับว่ามันจะใหญ่กว่านี้แค่ไหนใช้ปลาแบบบึ้มๆเยอะมากรอดูนะครับ
นี่ก็ได้มาแล้วนะฮะข้าวผัดปลาทูจานยักษ์โอ้โหผมผัดเกือบตายเมื่อกี้เหนื่อยมาก
โอ้โหถุย ยืนผัดอยู่ตั้งแต่เช้ายันตอนนี้เกือบเย็นแหละ
จานนี้น้ำหนักประมาณที่ได้ข้าวมาอย่างเดียวไม่รวมพวกท็อปปิ้งพวกนี้ประมาณ4กิโลนะ2จานก็เป็น8กิโลแล้วแค่ข้าวอย่างเดียวของเรา2จานก็8กิโลแล้วแล้วก็นู่นนะฮะจานของแม่นัทอีก 2.5 กิโลนะฮะก็ข้าวผัดเนี่ย 10.5 กิโลใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าแม่นัทก็ซ้อมอยู่เหมือนกันไงแม่นัทก็ต้องกินหน่อยแหละว่างๆบ้านก็จับมา train เป็นไงบ้างหน้าตาอาหาร
โหน่ากินมากอันนี้คือผัดสไตล์แห้งๆเลยใช่ไหม
คือจะแบบไม่ใช่แบบมีมะเขือเทศมีคะน้าไงตอนแรกเราก็ลืมตอนเช้าไปเตรียมมาซะเยอะแยะเต็มไปหมดถูกละเฮ้ยไม่ได้ใช้นี่หว่าเสียเวลา
ใช้นี่ไงมะเขือเทศก็มาใช้กินแก้มเห็นไหม
อ๋อ ไม่ได้ใช้แค่คะน้าหน่อยเดียวใช่ไหม
ใช่เพราะว่าที่จริงอ่ะผัดอย่างเงี้ยดีนะสำหรับคนที่เหมือนกับยังผัดไม่เก่งหรืออยากผัดง่ายๆอ่ะผมว่าใช้วิธีเอาผักสดมากินแยกอย่างเงี้ยก็ดีแทนที่จะใส่มะเขือเทศไปผัดด้วยมันก็จะมีปัญหาข้าวแฉะหรือว่ามะเขือเทศมันก็เละไปอย่างเงี้ยสู้เอามากินสดๆอย่างนี้เลยดีกว่าเนาะ
ใช่ครับแล้วตอนนี้ทดกินไปเป็นไง
อร่อย
สุดยอดเลยใช่ไหม
ก็คือไอ้ที่มันง่ายคือปั้นบอกขั้นตอนการทำโดยละเอียดอีกหนึ่งที
แค่เจียวกระเทียมกับหอมใช่ป่ะพอเจียวไปแป๊บนึงเริ่มเหลืองปุ๊บใส่ปลาทูลงไปไม่ต้องไปขยี้มันนะให้ปลาทูมันยังเป็นชิ้นอยู่นะ
อืม
เราเสร็จปุ๊บก็ใส่ข้าวตามลงไปนะครับแล้วก็ใส่ใบมะกรูดซอยลงไปเพิ่มกลิ่นหอมปรุงรสด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวน้ำปลาคลุกผัดไปเรื่อยๆพอเริ่มแห้งปุ๊บใส่พริกไทยตักใส่จานเสร็จ
ง่ายมาก
วิธีเป็นแรปเลยครับเอ้แต่ง่ายครับง่ายจริง
<laughs> นี่เดี๋ยวมีอะไรจะโชว์อีกอย่างหนึ่งนี่ไข่จิ๋วของแม่นัทนะฮะแม่นัทเตรียมมาปั้นก็มีคือไข่ดาวสังเกตเรามีไม่รู้กี่ฟองมีทั้งไข่เบอร์ปกติเบอร์2แล้วไข่จิ๋ว
ใช่ครับนี่นะครับน้ำปลาพริกนะครับกินข้าวผัดมันต้องมีน้ำปลาพริกกระเทียมซอยอย่างนี้นะครับมาป้องเริ่มจับเวลากินกันเลยนะอันนี้ถือว่าเป็นการฝึกซ้อมด้วย
ใช่ฝึกซ้อมทั้งโป้งปั้นแล้วก็แม่นัทเลยนะแม่นัทพร้อมยังฮะ วันนั้นก็หิวหน้ามืดแล้วจับเวลานะเริ่ม
ได้ มา
ผมพาจานไปตรงนี้เลย อร่อย
อืม
แต่มันแห้งข้อเสีย
ใช่แห้งมาก
ไหนๆก็จับเวลาแล้วลืมบอกน้ำหนักรวมประมาณ 4.5 กิโล ไม่ใส่หมดนะมันบอกเลย
นี่ป้องจับ มันมีติมๆบ้างเนี่ย หืมราดน้ำปลาพริกเราเข้ามาก ถ้ามีต้นหอมวางข้างๆอีกสักต้นนะบ้องใช่เลยตามภัตตาคารเลยข้าวผัดตามร้านอาหาร
แล้วแบบเปิดไปสำหรับ20 คนอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่
โต๊ะจีนอ่ะโต๊ะจีน2 โต๊ะอ่ะ
อืม นั่งชมตัวเองเข้าไป
เปลี่ยนปูเป็นปลาทูเอง
เฮ้ยแต่เอาจริงๆให้เป็นข้าวผัดปูตลอดผมก็เบื่อนะ ต้องเปลี่ยนบ้างฮะ
กูไม่รู้สึกว่ามันยุบเลยไหม
รู้สึกว่าลำบากในการกินตั้งแต่คำแรกอ่ะ
มันแห้ง
ใช่
น่ารักครึ่งจานแล้วเหรอแม่สู้ๆฮะ
ไม่ค่อยมีกำลังใจจะไปให้คนอื่นเลย โจทย์ข้าวแห้งๆนะถ้ากินแบบไม่ระวังมากมันจะติดคอแล้วจะสะอึกและจะต้องใช้น้ำใช่ไหม
ใช่
อันนี้ต้องระวัง ข้าวผัดมะเขือเทศละ
เอาความฉ่ำของมะเขือเทศลงไปหน่อยฮะ
อืม
แห้งเหลือเกิน ของกินกันหมดแล้ว
ข้าวนะ
โอ้โหสุดมากมาก
อื้อหือ
เชื่อไหมที่ตอนนี้ยังรู้สึกกินต่อได้อยู่โดยไม่เคลียร์ไปเคลียร์มาเพราะอะไรมันอร่อยไม่ได้โมนะมันอร่อยจริงๆ
คือถ้าเกิดเจอเลี่ยนหรือไม่ถูกปากเงี้ยกินไปปริมาณประมาณเนี้ยเราจะเริ่มเขี่ยไปมาแล้วใช่ไหม
ใช่
อันนี้มันกินได้เรื่อยๆ
มันไม่เหลือจะเขี่ยอะไรทิ้งอ่ะถ้าปกติบางทีแบบตรงนี้ไม่อร่อยมันก็ต้องเขี่ยๆไปก่อนแล้วกินอันนี้ก่อนอันนู้นค่อยมาเก็บอันนี้มันกินได้หมดเลยมันอร่อยนะต้องลองไปทำตามดูฮะ
มันกินยากใช่ไหม
แม่นันหันมาถามนะครับว่ามันกินยากใช่ไหมใช่ครับมันกินยากมันแห้ง มันกินน้ำมาแก้วแล้ว
ใครเขาก็จิบกันในปั้นสดทีอึกอักเลย ตอนแรกลองดูน้อยพอรันลงไปเยอะมันเริ่ม
มาเอาหน่อยมาปั้นสู้ไว้ปั้นสู้ อืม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 ปั้นไป อืม
นี่ เมื่อกี้อะไรนะมันตั้งใจกินน้ำมากครับแม่
อืมมา
ไม่มา
ไม่มา ลงดีกว่า อันนี้คือเราพยายามแข่งกับใจตัวเองมะเขือเทศนี่กูเก็บไว้ผัดไข่ได้นะเนี่ยอีกจานใหญ่ๆ
แม่นั้นหมดบ้งหมดอ่ะแม่นั้นลุกขึ้นกระโดดแล้ว ท่าเดียวกับพี่เอกเลย ต้องเคยลองทำอะเกือบอ้วกมันอิ่มๆแล้วไปกระโดด
จากที่มันจะแบบลงไปปุ๊บกลายเป็นมันบึดบึดขึ้นมาใช่ไหม
16 นาที
18
8หลักพัน40แต่ไม่รู้ทันป่ะ
ตั้งเป้าหมายไว้40
ตอนแรกนั่งไว้30อะขยับดีกว่า30 นาทีแล้ว
หมายความว่ากูเลิกกินได้ยัง
มันฝืดคอใช่ไหม
มันฝึกคอไหมนั้นแต่การฝึกเป็นของมันฝึกคอก็เป็นการฝึกอย่างหนึ่ง
ขู่พ่อฟอเลยทำเป็นเท่แล้วกินไม่หมดนะฮะให้เราอ้างฝืดคอ
เขาอ้างกูมีเยอะมาก
อ้างไม่อร่อยไม่ได้นะต้นคลิปชมไปเยอะเห็นไหมแต่มันฝืดคอเพราะว่าปั้นผัดแห้งดีมากไงครับยืนผัดสนิ้วเกือบไหม้พวกนี้
เราต้องกินให้หมดเพราะถ้ากินไม่หมดอ่ะเราจะโดนหน้าใหม่แซง
อันนี้ผมขู่ฟ่อๆเลยนะพวกนักกินหน้าใหม่อย่าคิดมาแหยมกับดีมทีมอย่างพวกเราใช่ไหมโป้ง
ต้องใจฝึกอยู่
ใช่เอาแต่พูดกินปั้นมา ตอนแรกปลาทูนี่ตัวอร่อยตอนหลังนี่ไม่ค่อยอยากจะเคี้ยวโดนเท่าไหร่
แห้งเหลือเกิน
ภาพเหมือนเด็กแบบเด็กงองแงไม่ยอมกินข้าวเด็กอมข้าว มันยังไม่ได้อิ่มขนาดนั้นไม่ทศแต่ไม่กลืนยากเลย
น้องเสียงาน
แล้วแบบบางคำกลืนลงไปไม่หายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ต้องเหลือแค่ไข่กับแตงกวานะ
ทำไมต้องผัดแห้งขนาดนี้ด้วยนะบง
มึงผัดไหมเหรอ
นี่แหละ
ไอ้แม่ย้อยไฟตกอ๋อ
ไปตกไม่เป็นไร
ดีกล้องไม่ได้เสียบปลั๊ก
เงินหายเรียบ หมดแล้วเดี๋ยวปั้นกับไม่นานแล้ว
สุดยอด แต่ทีนี้ตอนช่วงไฟดับกูน่าจะคว่ำจาน
สู้ๆวัยรุ่น
เฮ้ยคำเดียวคำเดียว
ทำโยนะทศ
ผักไม่นับมันเป็นของแต่งจาน
ใช่ผักไม่นับมันเป็นของแต่งงาน
จริงๆทุกคนได้ไม่ได้
ได้ยินทศบอกไหมไอ้ทศเหมือนให้ทางรอดมึงอะมัน เฮ้ยโหมาหัวตอนไข่เว้ย อ้าวกินไหม
เอ๊ะ
เออ ยึกยักยึกยัก
สุดยอด ทำเองกินเองอิ่มเอง
สุดยอดไปเลยเกือบชั่วโมง
มา
ในฐานะที่ปั้นไม่ได้กินผักใช่ไหมปิดคลิปให้เลยเดี๋ยวนั่งเชียร์อย่างแน่นเลยเพราะว่าจานเนี้ยที่จริงมัน4กิโลก็จริงใช่ไหม 4.5 โลอ่ะถ้ารวมผักรวมเลยละแต่ว่ามันแห้งผมกินน้ำไปเกือบ2แก้วเยติอ่ะอันนี้เหลืออยู่ก้นแก้วแน่นเลย
ไม่คือจริงๆข้าวแห้งๆอ่ะข้าวผัดจนแห้งอ่ะ 3.5 กิโลอ่ะถ้าเป็นข้าวมีน้ำอ่ะเรียกว่าอะไรวะถ้ามันไม่แห้งมันจะหนักกว่านั้นอ่ะถ้าเทียบถ้าปริมาณเม็ดข้าว ปริมาณเม็ดข้าวเท่ากันมันจะหนักกว่านั้นอีกเยอะแล้วนี่มันก็มีเรื่องของการกลืนยากฝืดคอด้วย
ไอ้เมื่อกี้เชื่อมันแห้งขนาดไหนวะแห้งขนาดตอนแรกเห็นดำๆคิดว่าหนังปลาทูกินเข้าไปไม่ข้าวไม่เฮ้ยแต่ดีนะหอมๆมีนิดนึงมีนิดนึงมีนิดนึง
โอ้โหโป้งกระทะใบแค่นี้ผัดข้าวอย่างกับเลี้ยงคนทั้งวัด
3คนนี่ผัด10กิโลอ่ะ กินกัน3คนงั้นเราปิดคลิปกันเลยว่าแนะนำวิธีทำอีกทีนึง
ใช่ โอเค ไปก๊อปฟุตของต้นคลิปมาเลยแม่ก็ย้อนกลับไปดูตอนต้นคลิปนะครับ
เอาเวลาที่ไปพูดอันเมื่อกี้พูดจบแล้วนะมันวิธีทำ
อ๋อโอเคได้ครับวิธีทำนะครับตั้งน้ำมันใช่ไหมครับใส่หอมกระเทียมซอยลงไปเจียวเหลืองหอมได้ที่ปุ๊บ ใส่เนื้อปลาทูลงไปเราก็เจียวๆให้กลิ่นเรียกว่ากลิ่นมันแบบกระทะมันหอมปลาทูหอมกระเทียมหอมๆอ่ะแต่แล้วเราก็ใส่ข้าวกับใบมะกรูดซอยลงไปพร้อมกันเลยก็ได้ใส่ลงไปปรุงรสด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวกับน้ำปลาพอมันเริ่มแห้งแล้วใส่พริกไทยผงลงไปคลุกให้เข้ากันตักใส่จานนะครับจะโรยใบมะกรูดซอยพริกชี้ฟ้าเสิร์ฟพร้อมกับมะเขือเทศแตงกวาน้ำปลาพริกมะนาวก็ได้หมดครับ
หมดไปแล้ววันนี้เมนูข้าวผัดปลาทู
อย่าลืมกดติดตามช่องTheFadd
Follow IG วงบ้านเดอะทวิน
แล้วก็เพจปลาธรรมรันด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ปิดดื้อๆไม่หือไม่อือ
เขามีแต่พุชเขามีแต่บัชเขามีแต่พุชคิดสมุกเขาขิมทรัชเขามีซัมทิวขับหนุนแค่มุงจุ้มเขามีสมรุงเขาจุ่งไอ้พักนำเขาถุยเขามิ่งสุสักคริกออกออกออกทรุง